เข้าสู่ปีที่สามแล้วตอนนี้เรามีนักศึกษาอยู่ในสามหลักสูตรนะคะ วิทยาลัยนานาชาติเรามุ่งมั่นที่จะทำให้เป็นกลไกเพื่อเสริมความเป็นสากลให้มหาวิทยาลัยนะคะตามวิสัยทัศน์และเจตจำนงของท่านอธิการบดีและสภามหาวิทยาลัยนะคะ เราเริ่มจากการทำหลักสูตรนานาชาติคุณภาพนะคะ วัตถุประสงค์เพื่ออะไรฮะการเป็นอินเตอร์เนี่ยมันทำได้อยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะคะ เรื่องแรกก็คือเราทำอินเตอร์ให้เกิดขึ้นที่บ้านนะคะเขาเรียก internationalization at home เราทำหลักสูตรนานาชาติเลยค่ะ แล้วเราก็มีแนวทางที่จะรับนักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนที่นี่เพื่อสร้างให้วิทยาลัยนานาชาติที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นเหมือนกับ มหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยที่ต่างประเทศ ซึ่งมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะแคมปัสนี่สวยเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่ดีๆนะคะได้เลยนะคะ เรามีแขกต่างประเทศมาเขาก็ชื่นชมนะคะว่าแคมปัสเราสวยมากอันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีเลยนะคะท่านอธิการสมบัติเลยที่ได้มาทำให้มหาลัยของเราเนี่ยเป็นแคมปัสที่สวยงามมากขึ้นมา แล้วแคมปัสของเราสวยเหมือนต่างต่างชาติต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะเรามีหลักสูตรดีๆ เราเชิญหรือรับนักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนอันนี้เป็นการสร้างความเป็นนานาชาติที่บ้าน นั่นหมายถึงว่าผู้ปกครองมีลูกที่อยากจะเรียนในหลักสูตรอินเตอร์ไม่ต้องลงทุนส่งลูกไปเรียนที่ต่างประเทศ นะคะไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยส่งลูกไปอยู่ไกลหูไกลตาก็สามารถที่จะให้ลูกเรียนในหลักสูตรที่เหมือนไปเรียนที่ต่างประเทศได้ที่บ้านนะคะเรียนที่นี่ดิฉันมีความตั้งใจมากที่จะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นที่วลัยลักษณ์เพื่ออันแรกสุดก็คือเด็กไทยของเรานะคะจะมีโอกาสสัมผัสมีประสบการณ์นานาชาติแม้เรียนที่บ้านนะคะเพราะว่าโดยเฉลี่ยประชากรของไทยก็คงไม่สามารถจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศกันได้หมดนะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่มีรายได้สูงหน่อยนะคะแต่เราทำที่นี่ให้เหมือนกับมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศเพื่อให้ลูกหลานของคนไทยนะโดยเฉพาะเด็กนครศรีธรรมราชเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะที่วิทยาลัยนานาชาติในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยนะคะอยู่ใกล้บ้านเนี่ยนะคะรวมทั้งเด็กในจังหวัดภาคใต้ตอนบนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความตั้งใจมากที่จะทำเพราะฉะนั้นจากสามปีที่ผ่านมาที่เราทำเนี่ย เราได้ชื่อว่านะเราเรียกตัวเองว่าเราได้ย่อโลกมาไว้ที่นี่เพราะว่าเรามีนักศึกษาและคณาจารย์ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะสิบเจ็ดสัญชาติอยู่ที่นี่ บรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนนอกเหนือจาก Smart Classroom และอาจารย์สอนด้วยกรอบ ยู เค พี เอส เอฟ ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยแล้ว บรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนของวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยเหมือนต่างประเทศมากนะคะ ก็คือในห้องเรียนเนี่ยเขาจะมีนักศึกษาจากหลากหลายสัญชาติ เพื่อนๆในห้องเรียนเนี่ยถ้าเป็นเด็กไทยก็จะมีโอกาสได้เรียนกับเด็กที่เก่งๆ แล้วก็มาจากประเทศที่หลากหลาย ทำให้เขาได้เรียนรู้ความเป็นนานาชาติ นานาชาติมันไม่ใช่เพียงภาษาอังกฤษนะคะ มันจะต้องรู้จากน้ำใสใจคอวิธีคิดที่แตกต่างนะคะ สิ่งเหล่านี้เราได้ทำขึ้นแล้วที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อันนี้คือ internationalization at home นะคะ สิ่งที่เราทำอีกอันหนึ่งก็คือ internationalization abroad นะคะ นั่นหมายถึงว่าสร้างโอกาสให้เด็กไทยได้ไปมีประสบการณ์ต่างประเทศ ด้วยหลักสูตรของเราที่พัฒนาขึ้นเนี่ยเราไปเจรจาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศอังกฤษนะคะ เขาให้โอกาสที่จะรับเด็กที่เรียนที่เราจบสามปี คือจบชั้นปีสามยังไม่ได้ปริญญาของเรานะคะ ให้เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยของเขาในปีที่สี่ เพื่อจะรับปริญญาใบที่สอง เราเรียกว่า dual degree นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่าหลักสูตรที่เราทำนี่คือมาตรฐานอินเตอร์ค่ะ เพราะว่าเด็กของเราจบปีสามเขารับไปเรียน มีอยู่หลักสูตรหนึ่งคือวิศวกรรมนวัตกรรมดิจิทัลเนี่ยเขาให้เข้าปริญญาโทเขาเลยค่ะในปีที่สี่ นะคะ อันนี้มันเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าหลักสูตรของเราคุณภาพอินเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ดำเนินงานมาเข้าสู่ปีที่สามเนี่ยเรามีนักศึกษาจาก สิบเจ็ด ประเทศนักศึกษาและคณาจารย์ คณาจารย์เรา สิบห้า ท่านที่ดูแล สาม หลักสูตรเนี่ยนะคะ เป็นปริญญาเอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีตำแหน่งวิชาการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ต่างชาติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คนไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาที่ได้เรียนอยู่ในชั้นเรียนแบบนี้เนี่ยเขาจะได้รับความรู้ได้รับ ประสบการณ์นะคะจากอาจารย์หลากหลายสัญชาติ ซึ่งคนเราอยู่อยู่อยู่จากหลายสัญชาติและอาจารย์พวกนี้ประสบความสำเร็จเรียนหนังสือมาเก่งๆนะคะมาถ่ายทอด ให้นักศึกษาเราเนี่ย นักศึกษาเราก็จะมีความแตกฉานนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเด็กที่มาเรียนอินเตอร์เนี่ย เขา active มากเลยค่ะ คือเราก็เชิญอาจารย์ของเราที่สำนักวิชาอื่นมาเป็นอาจารย์ผู้สอนด้วยนะคะในบางวิชาเขาก็จะชอบมากเวลาได้มาสอนในหลักสูตรอินเตอร์ของเรา เพราะว่าเด็กจะถามตลอดเวลาค่ะ งั้นเด็กไทยที่จะถ้าได้มีโอกาสมาเรียนอยู่ในชั้นเรียนแบบนี้ เด็กเขาจะเก่งขึ้นมากค่ะ นะคะแล้วก็ด้วยความที่เราจัดกิจกรรมเสริมต่างๆที่เป็นนานาชาติด้วยนะคะให้เขาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรกันเนี่ยก็จะทำให้เขาจบไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้ที่เขาอยากทำและเขาไม่ได้รู้สึกกลัว คือเขาจะมีความพร้อมอยู่แล้วนะคะนอกเหนือจากอาจารย์ประจำที่เราแล้วเนี่ยเรายังมีอาจารย์ visiting professor นะคะปัจจุบันนักศึกษาของเรานอกเหนือจากเรียนจากอาจารย์ประจำเนี่ยเขาเรียนจาก professor ที่ออสเตรเลียนะคะปัจจุบันนี้เรียนผ่านซูมมาได้ง่ายมากเลยค่ะตั้งแต่เกิดโควิดขึ้นเนี่ยอันนี้เป็น new normal ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราสามารถจะเชิญอาจารย์ visiting professor จากทั่วโลกเลยนะคะสอนให้นักศึกษาเราในวิชาที่ท่านมีความเชี่ยวชาญ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำขึ้นแล้วนะคะที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ตอนนี้เรากำลังในเข้าสู่ปีที่สามเนี่ยจะมีเด็กจีนมาเรียนแล้วก็เราก็เตรียมปรับหลักสูตรนะคะ เพื่อที่จะ คือคือในในในปีนี้ เนื่องจากเด็กไทยของเรายังมีมาไม่มากนักนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหลักสูตรของเราหลากหลายซึ่งจริงๆเป็นความตั้งใจแต่แรกที่จะให้มีหลักสูตรหลากหลายเพื่อให้เป็นทางเลือกกับนักเรียนของเรา แต่ว่าจำนวนเด็กก็จะน้อยตอนนี้ปีนี้เราจะรับหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตเข้ามา หลักสูตรเดียวก่อนนะคะแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราก็จะยังทำความร่วมมือกับ partner ต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกนะคะปัจจุบันนี้เรามี partner ก็คือมีความร่วมมือนะคะกับมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษนะคะในประเทศจีนที่ฮ่องกงนะคะในประเทศออสเตรเลียนะคะในประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วเราจะทำเพิ่มขึ้นในประเทศอื่นๆอีกนะคะ